อ้าววันนี้มากินข้าวกันนะคะ วันนี้กินข้าวกับอะไร ปลา
บ้า
ทอด
บ้า
เออ ให้แบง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 กินอ้ามน้องไซเรนกินข้าวนะคะ กินข้าวกับปลาทอด ดูดูเดี๋ยวย่าจะเป็นคนป้อน อ่า น้องมีอ้าปาก มีนาอ้าปากค่ะอ้ามโอ้โหอร่อยไหม
เบม
เก่งไหมนาเก่งไหมเอาวางไว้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 เดี๋ยวย่าเป็นคนป้อนนะ เออ ไม่เอาไม่ไม่ต้องจับมันเลอะมือเดี๋ยวย่าเป็นคนป้อนให้ อ่ะแบงหมดยัง อ่าเซเลนหมดแล้วเซเลน อ่ะอ่ะเก่ง มีนาหมดยังอ่ะ
เงิน
เออเดี๋ยวย่าป้อนให้ มีนาไม่ต้องเลย นอนกินเลยเหรอ นอนกินจะเป็นงูบ่ สิว่าเป็นงูซะบ่นอนกินน่ะได้อาปาก เออลุกขึ้นตัวนอนกิน เดี๋ยวเดี๋ยวไซเรนกินหมดก่อนนะ เอ้า นาวิ่งหนีแล้วไซเรนกินอ้ามอุ้ยเก่ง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  มีนาหมดยังเออตบมือให้เขาเหรอ ตบมือให้อ่ะโอ้ตบมือให้เลยเอานามาอ่ำมั่งเลยเดี๋ยวให้ไซเรนเขาตบมือให้ อ้าวอ้ำอุ้ยเก่ง เฮ้ย เพียงเอาน้ำมาน้ำน้ำให้ไซเรนเลยเออไซเรนไอเออน้ำหนูอ่ะน้ำหนูอยู่ไหนน้ำหนูมาค่ะ เออเกอ่ะกินน้ำกินน้ำเอาเปิดเปิดได้ไหมลูก เออเก่ง
No.
อืมข้าวอร่อยไหมอร่อยไหม
I
อร่อยอ่ำโอ้
K
เอานะ เอาอยู่ไหมน่ะ
E
อ่ะ อ้ำโอ้โห มีนาอ้ำคำใหญ่เลยเห็นไหม
แต่มันพากันใส่คักใส่แน่ มันคือคัก
เดี๋ยวมันหมดยังอ่ะอ้ำโอ้ยเอาเก้าอี้มาทำไมล่ะคะ ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยอาจจะนั่งก็นั่งไปมีนาจะนั่งก็นั่งไปมีนาจะนั่งกินเหรอ โอ้ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวย่าจะถือเอง เดี๋ยวย่าป้อนมันจะได้ไม่ต้องหกอืม อ่าวางไว้วางไว้เอาวางไว้วางไว้เอาวางไว้วางไว้วางไว้ กินข้าวแมววันนี้ ข้าวคลุกปลา วางไว้ตรงนี้ละค่ะวางไว้ตรงนี้กินด้วยกันกินด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวแม่เซเรนเขากินด้วยไม่ต้องค่ะเดี๋ยวมันเลอะมือเดี๋ยวย่าป้อนให้อ้ำเก่ง อุ้ย
เอ
ไม่ต้องไปใกล้ขนาดนั้นก็ได้ค่ะถอยออกมาหน่อยถอยออกมาหน่อย ถอยมานิดนึงกินข้าวเขาไม่ให้นอนเดี๋ยวเป็นงูลุกขึ้นมาเร็ว มีนาลุกขึ้นมาค่ะ เห็นไหมเซเรนเขานั่งกินเรียบร้อยเห็นไหม
เป็นตาแซ่บแต่ขายน้ำพริก
มีเมนานะมันเรียบร้อยเลย
ข้าวคลุกน้ำพริกตาแดงมาค่ะ
อืม อ่ะเร็วเร็ว
ใส่หยังแน่บัด
หมดยังคะโอ้อ้าวอ้าวหมดแล้วอ้ำอ้ำอ้ำ อ้ำอุ้ย
น้ำ
เออน้ำหมดเหรอ น้ำหมดอยู่ไหนขวดน้ำอ้าวมีนาอิ่มแล้วเหรออิ่มแล้วไม่คายอย่างนั้นสิ เอา มาจ่อ ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวย่าไปเก็บอย่าไปลูบเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินเหยียบแล้วมันจะนั่น เอา
อ๋อตลาดมีนบุรี
ไอ้เนี่ย
น้ำพริกตาแดงน้ำ กล้องจักบาทอ๋อนี่ตลาดนี่มี
มีนาหยิบน้ำพี่ฤทธิ์มาหน่อยหยิบขวดน้ำไหมย่าเร็วย่าจะเอาน้ำใส่ให้เซเลนเขา เซเลนน้ำหมดแล้ว มาถือไว้ถือไว้หนูถือไว้ก่อนถือนี่ไว้ก่อนเอามานี่มานี่เดี๋ยวย่าเทเอง
เอ้าปูมาแล้ว ถ้ารีบไปใส่ไม่กินข้าวบ่นี่
โอ๊ย อันนี้กระไดอู้
เราบ่เห็น
หา
เตะโทรศัพท์กัน เอาเบิ่งหน่อยเอาเนี่ย
อย่าเพิ่งจกอย่าเพิ่งจก
โทรศัพท์เขานะเขาว่านั่นน่ะ เออจังไหนเตะเห็น
อ่ะโอ้ไม่ทันใจ
อัน
อ่ะข้าวด้วยค่ะข้าวด้วยข้าวด้วย
เอาโคกยาไปใส่ไว้นั่น
ข้าวด้วยหน่อยข้าวด้วยหน่อย ข้าวด้วยค่ะ เอาไม่เอาข้าวแล้วเอาให้ให้เซเลนเขากินทั้งนั้นอ่ะ เอาเซเลนอ่ะ อ่า จะไม่กินอ่ะปากกว้างหน่อยสิคะ
เอาลูกไส้ไป
อ่ะมันพอแล้วถ้างั้นนะให้มีนากินคนเดียวไปเลย อ่ะของหนูเอาไป
ถ้าเด็กกินข้าวก็นั่น มันกินข้าวไป
แต่เออ อร่อยไหมนะ โอ้ ไม่ต้องกินค่ะเลอะแล้วพอละ พอแล้ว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 